สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ เปิดคลิปอยู่ที่งานวัดเลย อยู่ที่โคราชเหมือนเดิมนะ อี พี สอง วันนี้จะมาเที่ยวงานวัดวัด ขามขุนล่มนะอำเภอชุมพวงก็อยู่ใกล้ๆบ้าน บ้านผมมาพี่ไม้ประมาณสี่กิโลนะ เป็นงานฝัง ปิดทองลูกนิมิต วัน ปีใหม่นะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโอ้ไม่ไม่ได้มาเที่ยว งานวัดที่อยู่ต่างจังหวัดแบบอย่างนี้เลยนะโอ้ ไปเดี๋ยวพาไปดูกันนี่ ไม่ได้มา โอ้เขาก็มีดูหมอลงหมอลำอะไรฟรีนะดู อืม ไปเดี๋ยวไปเดินดูหาอะไรกิน ชมบรรยากาศ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เนี่ย เดี๋ยวเราอันดับแรกเรา ไปไหว้พระทำบุญก่อน นี่บรรยากาศ
นี่จาก โฉนดที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์หนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวนี่เขา นี่สร้าง ปิดทองฝังลูกนิมิตเดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อน
เออไม่ได้เลยค่ะ เออตามไม่ค่อยดีนะยายก็พออยู่ตรงเนาะ
อืม ไปเดี๋ยวเรา
นะครับนะพี่น้องก็
อืม
ถือโฉนดที่ดินนะครับทำบุญถวายไว้เป็นพุทธบูชา จำนวนปัจจัยด้วยจากพุทธสีคาวัดมาณแดนใด
วัด อืม
ประเสริฐถ้าเกิดกายดวงกายพระศาสดาเปรียบเทียบชาวลาศาสนาที่ยืนยง สาธุคุณพระรักษาเด้อ นะคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองให้พี่น้องโชคดี นะครับทำการงานก็ขอให้ก้าวหน้าขอบคุณคุณสารีขวัญมาก
อ๋อนี่ ลูกนิมิต อืมฝังลูกนิมิตเลย
นะครับห้าร้อยบาท
เออมันต้อง ทำบุญอย่างเงี้ยฝัง
แต่เป็นสแก
นี่
คุณให้แก้ค่าทุกข์เป็นสุขของพญานาคธรรมรัตน์ต่างแห่งทองช่วยปกป้องทุกภัยอันตราย
ลูกนิมิตนี่ฝัง
แต่เป็น
เดี๋ยว
เด้อแม่เด้อให้อยู่เย็นแล้วก็เป็นสุขอยู่ดีแล้วก็มีชัย
ทำบุญก่อน
นะครับนะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับทำการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยศก็ขอให้เลื่อน
บุญทำบุญทำบุญกันก่อน
สีก็ขอให้เลื่อน
ทำบุญกันก่อน
เงินเดือนก็ขอให้ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวออกไปไหว้ข้างนอก
ทำบุญร่วมกัน
อ๋อ
เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ไร่ นะครับเป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดินนะผู้ชาย กับครอบครัวมาทำบุญถือโฉนดที่ดินนะครับ
ไปทำบุญ ไป
เทวะโปรดเป็นใจได้รู้เห็นแม่อธิษฐานได้จ้า
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
ทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจอนุโมทนา ทำบุญให้เป็นสะพานทำทานให้เป็นเสบียงภาวนาให้เป็นแสงเป็นเกียรตินะครับการทำบุญทำทานผ่านทำเถิดบุญจะเกิดอยู่ที่ใจ ชาตินี้ชาติไหนบุญไหลตามทุกองยามบุญจะ
ปิดทองลูกนิมิตครั้งคราใดไม่มีโฉนดกลับไปในมันอัศจรรย์ ผิดปกติ เพราะฉะนั้นเรามากันแล้วก็ทำให้เป็นปกติลงมาตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ เรามาบูชาโฉนดกันสักคนละใบแล้วก็เข้าไปภายใน ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองประคับประคองขึ้นไปทางด้านบน ก่อนจะเข้าไปภายในโบสถ์ก็ปิดทองพระประธาน
ทำบุญกันครับทำบุญ เอาเลิกเอาชัยปีใหม่
นะตั้งจิตอธิษฐานกันไว้ให้ดี ว่าปีนี้เนี่ยเราก็มีโชคมีบุญ เรามาทำบุญกันในวันนี้ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยกันก็ตาม นะก็เรียกว่า เราให้ผลบุญกุศลนั้นกลับไปเพิ่มทวีคูณให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคน นะทำบุญกันในวันนี้กลับไปที่บ้านให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้าน
เสร็จแล้ว
โยมช่วยบันดาลอย่าได้อาดูล บ่าวไพร่พรั่งพร้อมแวดล้อมครับจนมากมายชุลมุนกระสุดเหลือประมาณนั้น นะครับก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลทุกคนทุกท่านบุญประกาศประชาสัมพันธ์บุญกุศลในคุณงามความดี ที่นำมาสร้างมาทำกันอยู่ณขณะนี้นี่แหละจะได้เป็นเศรษฐีคุณาราชาธิราช เกิดชาติหน้าฉันใดเนี่ยเราจะเป็นคนรวยรวยรวย
อ่าปิดทอง
เขาบอกว่าอย่าให้รวยแบบไม่รู้สาเหตุ อย่าไม่รู้ว่าทำยังไงรวยได้รวยน้อยรวยเอา
คือการทำบุญแบบว่าฝังลูกนิมิต
โยม ตาดูบ้านโยมเลย
เป็นฝังลูกนิมิตแบบว่ายังไม่ลงไปฝังเพราะว่าเขาสร้างศาลาสร้างโบสถ์ใหม่เลยนะนี่แหละ
ก็ ตาโยมเราปัจจัยมากก็ไม่เป็นไร
นี่
เราที่ส่วนกุศลเราทำด้วยใจ
ลูกนิมิต
เราทำด้วยใจเราทำบุญเราทำด้วยใจ มีจิตเลื่อมใสในศรัทธาทางศรัทธาเราทำบุญ
วัตถุมงคล
ได้พาไปแล้วก็ ยกใส่หัวหรือว่า
พระครู
ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับตัวเอง
โกสิทธิวิทยา พระอาจารย์ป๋อง
ให้กับเทวดารักษาตนให้กับตัวเองหรือว่าจะให้บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของเรา
วัดสามนิมิต
อุทิศส่วนกุศลให้กับเขา หลายๆคนพร้อมกันที่ได้ทำพร้อมกันโยม
นะครับเรามาฝัง
ใครมาให้เป็นเรื่องแต่ก็แบบเรื่องเรื่องมา
เรามาปิดทองลูกนิมิตของแท้นี่ต้อง
ไป ร่วมด้วยใจสาธุสาธุเอาเอามาเลยจ้าเอามาเลย
เอาลูกนิมิต เดี๋ยวเราต้องเอาเหรียญ
แล้วก็มีองค์ลาไปไหลขึ้นมาแล้วก็ ทำบุญเสร็จทำบุญจากท่านแล้วก็จะได้ลงไปพิษลูกข้างล่างนะโยมเด้อ ด้านล่างก็อุโบสถอีกแปดลูก นะว่า ด้านล่างอุโบสถอีกแปดลูกเราอุโบสถได้จะได้ไปดูหมอลำถึงเวลาหมอลำเด่นหมอลำแสดงก็พอจะมาเด่นมาแสดงให้ดู วันนี้หมอลำซิ่งทีมธีรวัฒน์ วันพรุ่งนี้ก็วิเจกล้วยหอม วันมะรืนก็จะเป็นหมอลำ
บอกมาคนคนส่งใจเย็นๆหน่อยให้ปิดลูกนิด
ปิดทอง
รอบๆนี่ก่อนอ่ะนะครับก็เกิดความว่องไวเหมือนกันแหละนะใครลงมาปั๊บก็บอกเลย
เขาปิดรอบ
อย่างน้อยๆสังเกตบอกกันนะใครคนไหนจะกลับไปก่อนสังเกตเพื่อนสังเกตคนที่รู้จักด้วย ถ้ายังไม่มีโฉนดถือไปให้หวนกลับมาซะก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาในงานฉลองโบสถ์ก็ต้องมีโฉนดเป็นคนละใบ บางคนอาจจะถ่ายถามเอาเอาโฉนดไปทำอะไรนะจ๊ะ คนสมัยเก่าสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังเขาไปใส่กรอบอย่างดีเนี่ยตัวทุกบูชาสาธุสาธุ วายข้าพเจ้ามีที่ดินมากมายงอกเงยกันขึ้นมา จะไปทางไหนตื่นมาเช้าถ้าข้าพเจ้ามีเงินก็ไล่ให้คนหนึ่งไม่รู้มาง้อซื้อ นะก็เรียกว่าเราจะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ไร่
ก็เดินอ้อม
ช่วงนี้คณะกรรมการของเราน้อมรับสายทานศรัทธาเนี่ย
ผม
จะโชคดีนะครับจะโชคกับทางวัดของรุ่งนะครับ
สุภาพน้องสำราญการดาโดย ภาระผล
ล้วงไหจับโชค
ก้าวหน้า
โอ้ยดีไหน
สถาพร
ครับพี่น้องเนาะพี่น้องเดินทางมานี่
จัดตัวรัก รัฐมนตรีอย่างทีมงาน
โอ้ไหลเยอะแยะมากมายนะครับ
นี่
พระเอกหนุ่มใหญ่
รางวัลกับมีทั้งรางวัล
พามาดู
ทีมธีรวัฒน์
ทั้งคืนเลยนะครับ
วันนี้นำผลงานการแสดง
โอ้ยทำบุญแล้ว
ขุนพลลำซิ่ง
อาทำบุญเสร็จแล้วกลับมาด้วย
หรือจะเป็นทางด้านของท่านสิริชัยทัพลือชา
โชคชายต่อนะครับเอาโชคเอาชัย
หรือว่าจะเป็นทางด้านของนางเอกแบมแบมจริยา
ของกลับบ้านนะครับ เอาทำบุญแล้วได้ของกลับบ้าน
พบกับนางเอกทีมงาน ซึ่งสาวสวยวันนี้หลายท่านเลยทีเดียวว่าจะเป็นทางด้านของน้องแตงปอจิรดา แล้วก็ นักร้องน้องใหม่อีกหลายท่านแฟนๆที่อยู่มารอบๆครับรีบวิ่งเร็วไปกันหน่อย รีบจูงมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟนความใจอยู่ที่รักของท่าน
ใครมีเรื่องปรับห้าแสน
อยู่ด้านหน้าเวทีกันครับวันนี้มีนัดกับทีมงานของเราแฟนๆอาจจะมีทีมงานหมอลำหลายๆคณะอยู่ในหัวใจของแฟนๆครับขอฝากทีมงานน้อยๆน้องใหม่ในวงการ ขอบพระคุณ
ไปเราพาไปดู
ผู้ประสานงานครับขอฝากอีกไว้สักหนึ่งท่านในนามของหนุ่มทีมธีรวัฒน์วันนี้
ดูของกิน
หลอลำซิ่งร่วมสมัยกันนะฮะขอฝากแฟนๆไว้ในห้องหัวใจสักหนึ่งท่านกันแล้วกันครับผลงานการแสดงวันนี้แฟนๆหลายคนครับต่างพื้นที่คือว่าไงคือปฐมมา
อ๋อตรงนั้นก็จะเป็นของเด็กเล่น